ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่อิงกระแสการ์ตูนเนี่ยมาอ้างในการเรียกกลุ่มแฟนๆ ความสนุกเนี่ยก็เลยอยู่ในระดับกลางๆ ไม่ได้มีอะไรพิเศษค่ะ และถ้ากะว่าจะเห็นสาวๆวับวับแวมแวมเหมือนในการ์ตูนในเกมเนี้ยไม่มีนะจ๊ะบอกเลย สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาย้อนเวลารีวิวซูเปอร์แฟมิคอมตอนที่ 52 Koryu no Mimi มังกรซ่อนลาย ประเภท Action ผู้พัฒนา VAP ปีที่วางจำหน่าย 1995 นัตสึเมะ คิโรเอมอน ขึ้นเป็นผู้นำคนที่ 45 ของตระกูลนัตสึมิ เขาเนี่ยได้รับตุ้มหูมังกร ซึ่งเป็นของวิเศษประจำตระกูล ที่จะนำมาซึ่งอำนาจ ความมั่งคั่ง และผู้หญิง เมื่อเขากลับมาบ้านที่ญี่ปุ่น เขาตกหลุมรักคานาโกะ ซึ่งเป็นสาวในตระกูลมินะ ตระกูลคู่อริ และตระกูลมินะก็พาตัวคานาโกะไปแถมส่งคนมากระทืบนัตสึเมะตลอดเวลา นัตสึเมะจึงพลุ่งพล่านมากนะคะ ระบบการเล่นของ Koryu no Mimi นะคะ ก็จะเป็น Action เดินด้านข้าง แต่ผู้เล่นนะคะก็จะมีความสามารถในการปลดผนึกตุ้มหูมังกร โดยใช้เกจสะสมค่ะ ซึ่งสามารถฟื้นพลังให้กับผู้เล่นได้นะคะ แล้วก็มีการโจมตีพิเศษ และรุนแรงเพิ่มขึ้นเข้ามา ในบางฉากนะคะ อย่างฉากบนเครื่องบินเนี่ย ก็จะมีสาวออกมาช่วยเราต่อสู้ด้วยค่ะ ความยากให้ 7 เต็ม 10 ค่ะ ความยากของเกมนะคะ ก็จะอยู่ในระดับกลางๆ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปนักนะคะ ศัตรูเนี่ยจะออกมาเป็นหย่อมๆ แต่จะกระจายมาแบบด้านหน้าด้านหลัง และตัวเกมเนี่ยก็มีความยาวไม่มากนักด้วยค่ะ ความสนุกให้ 7 เต็ม 10 นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่อิงกระแสการ์ตูนเนี่ยมาอ้างในการเรียกกลุ่มแฟนๆ ความสนุกเนี่ยก็เลยอยู่ในระดับกลางๆ ไม่ได้มีอะไรพิเศษค่ะ และถ้ากะว่าจะเห็นสาวๆวับวับแวมแวมเหมือนในการ์ตูนในเกมเนี้ยไม่มีนะจ๊ะบอกเลย เกร็ดเพิ่มเติม มังกรซ่อนลาย มังกรซ่อนลายนะคะ เป็นมังงะติดเรทนะคะ ที่วางจำหน่ายครั้งแรกเนี่ยในปี 1992 ค่ะ โดยคอนเซปต์นะคะจะเอาความปรารถนาของผู้ชายทั้งหมดเนี่ยมาใส่ที่ตัวเอก แล้วก็นำเสนอในรูปแบบการต่อสู้ของกลุ่มมาเฟีย โดยเนื้อหานะคะก็จะมีทั้งความรุนแรง ยาเสพติด การพนัน แล้วก็เซ็กนะคะ ถูกจัดอยู่ในระดับ 18 บวกนะ ในไทยเนี่ยไม่มีการซื้อลิขสิทธิ์มาตีพิมพ์ค่ะ มีแต่เป็นแบบแปลแบบ private ไปอะไรเนี้ย ในชื่อมังกรซ่อนลาย เป็นฝีมือการวาดนะคะของอาจารย์อิโนอุเอะโนริโยชิ ซึ่งก็มีจุดเด่นในการวาดตัวละครผู้หญิงได้สวยจริงๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก่อนรัฐก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ